สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2555 นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของสุขภาพกันค่ะ เห็นขนาดนี้นะคะ เอ๊ะหลายคนคงตกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมผมร่วงได้ขนาดนี้นะคะ ซึ่งที่ผมร่วงได้ขนาดนี้ก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอค่ะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าให้หันกลับมาใส่ใจสุขภาพกันสักนิดนึง อาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของร่างกายเราเลยนะคะ แต่ละวันก่อน 8 นาฬิกาเนี่ยร่างกายเราต้องการอาหารเช้าที่จะไปเลี้ยง สมองนะคะ เซลล์สมองต่างๆ ต้องการอาหารค่ะ ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ใส่ใจกันนิดนึงค่ะแล้วก็ไม่ใช่แต่ในเรื่องของอาหารเช้านะคะ ก็อย่าลืมในเรื่องของการ ขับถ่ายด้วยนะคะ เพราะว่า ในช่วงเวลาตี 5ถึง7นาฬิกาเนี่ยเราควรพยายามที่จะขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เพราะมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ท้องผูกเป็นเวลานานๆแล้วเนี่ยก็คือ แก๊สที่อยู่ในมูลอุจจาระก็จะไหลย้อนกลับมาที่กระแสเลือด แล้วจะเข้าสู่กระแสเม็ดเลือด แล้วเลือดเราเนี่ยก็จะถูกสูบฉีดกลับมาหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายนะคะ ซึ่งแค่ 2 ประเด็นนี้ก่อนนะคะ ที่วันนี้เราจะคุยกัน นี่คือผลของโรค เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ หวังว่า วิทยาทานในวันนี้คงจะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ส่วนรายละเอียดในการขั้นตอนการดูแลรักษา เดี๋ยวแอนจะส่งเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะคะ ขอบคุณค่ะ